สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนนะคะ บริษัทไทยโกโทสิกวันนี้นะคะจะมานำเสนอการใช้วินิก้าสุพรีมโกกับนาข้าวอินทรีย์นะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็มีการเริ่มที่จะ เตรียมแปลงทำนานะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมานำเสนอการใช้วินิก้าสุพรีมโกนะคะ ซึ่งวินิก้าสุพรีมโกนะคะก็เป็นสารสกัดอินทรีย์เข้มข้นนะคะ ที่ได้จากการสกัดแร่ดีโอไดที่มีอนุภาคเล็ก เนื้อละเอียดแทรกซึมไว ใช้แล้วเกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งในส่วนของการใช้วินิก้าสุพรีมโกกับการไถกลบตอซังข้าวนะคะ ก็จะใช้ในอัตรา 1 ลิตรต่อพื้นที่ประมาณ 1-2 ไร่นะคะ ซึ่งวินิก้าก็จะช่วยในการย่อยสลายตอซังข้าวได้ไวขึ้น โดยวินิก้านะคะจะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์นะคะทำให้จุลินทรีย์แผ่กระจายนะคะ เพิ่มจำนวนได้มากขึ้น ส่งผลให้มีการย่อยสลายตอซังข้าวได้ไวนะคะ ประหยัดเวลา และนอกจากนี้นะคะยังช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้มีความเหมาะสมนะคะ ก็คือจะทำให้ดินโป่งร่วนซุย ดินนิ่มมีความละเอียดนะคะ ง่ายต่อการเตรียมดินแล้วก็เพาะกล้าต่อไปนะคะ และนอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินโดยตรงนะคะทำให้ดินดูดซับธาตุอาหารต่างๆ ไม่ให้สูญเสียไปจากดิน และในส่วนถัดมานะคะยังช่วยรักษาสมดุลความเป็นกรดเป็นด่างของค่า pH นะคะ ให้มีค่าเป็นกลาง มีความเหมาะสม แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อธาตุอาหารของพืชในดินนะคะ ซึ่งสรุปง่ายๆนะคะ เมื่อใช้วินิก้าสุพรีมโกกับการไถกลบตอซังข้าวนะคะ ก็จะทำให้ย่อยสลายตอซังข้าวได้ไว ดินสมบูรณ์นะคะ เพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะคะ แล้วก็เหมาะสมแก่การเพาะกล้าต่อไปนะคะ ซึ่งหากเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะนำวินิก้าสุพรีมโกไปใช้ในนาข้าวนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าชั้นนำในพื้นที่ของท่านนะคะ หรือหากมีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หนูนะคะ น้องฝน 065-395-9059 นะคะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube ของบริษัทไทยโกโทสิกด้วยนะคะ ชื่อว่าเกษตรง่ายๆสำหรับคุณนะคะ ส่วน Facebook ชื่อว่าไทยโกโทสิก Online Sales and Service นะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ